สวัสดีมิตรรักแฟนบีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะลงคลิปอะไรเพราะฉะนั้นแล้วเราจะมาทำการไต่หอของหอเต่ากันนะซึ่งตอนนี้นะปัจจุบันหอที่เราสามารถไต่ได้สามารถไต่ไปต่อได้คือหอเต่าอย่างเดียวก็คือหอมังกรตันอยู่ที่สองสองศูนย์ไม่ใช่ตันสิก็คือไปไม่ไหวศัตรูมัน speed แสนหอเสือก็สองหนึ่งศูนย์ speed แสนหอหงส์สองสองศูนย์ speed แสน อ่าหอหลักหกสองศูนย์นั่นก็ speed แสนมีหอเต่าที่เอ่อเลย speed แสนมาแล้วแต่ว่ามันก็ยังผ่านได้ชิวๆอยู่ผมไม่แน่ใจว่าจะเราจะไปตันด่านไหนเพราะฉะนั้นแล้วเราจะทำการเล่นด่านอันนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันกว่ามันจะตันก็ไม่รู้เหมือนกันช่วงนี้ก็ไม่รู้นะว่าจะลงคลิปอะไรรอผมอะรอวันเสาร์รอวันเสาร์อย่างเดียวเรารอกิจกรรม คืนหยก รอกิจกรรมคืนหยกเราจะมาทำการสุ่มอันนี้ตอนเนี้ยเก็บของฟรีได้ห้าสิบเจ็ดแล้วก็หยกอีก สามหมื่น กว่าแล้วก็เดี๋ยวประมาณวันเสาร์เนี่ยแหละมันก็จะเป็น reset เติมเงินของ อ่าของเดือนใหม่แล้วมันพรุ่งนี้มันรีแล้วแต่ว่ามันยังไม่ถึงวันเสาร์พรุ่งนี้เป็นวันศุกร์ปะเดี๋ยวขอดูก่อนอืมพรุ่งนี้เป็นวันศุกร์ก็มันก็ยังสุ่มไม่ได้เพราะฉะนั้นเรารอวันเสาร์รอวันเสาร์เราก็จะเติมมันเนี้ยเพิ่มไปผมจะเติมเพิ่มไปอยู่ก็รวมๆแล้วน่าจะได้ทั้งหมดประมาณสักห้าหมื่น ห้าหมื่นหยกนะก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับวันเสาร์ว่าเราจะสุ่มเกลืออะไรขนาดไหนก็นั่นแหละรอติดตามไปวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนโซก่อนนิดนึงตอนนี้กิมจอเราก็อัพขึ้นมาอีกระดับหนึ่งละอันนี้ปลุกตื่นสองขั้นละก็จะเป็นประมาณนี้พลังโจมตีจะกลายเป็นตัวละครที่พลังตีเยอะที่สุดละในใน ไอ ดี ก็คือแสนหกสามหมื่นเนลแสนหกสองหมื่นแต่ว่าเนลถึกกว่า อ่าเกือบแสนหนึ่ง มา เดี๋ยวเปลี่ยนโซก่อน โซก็นี่ไอเซอ่าอุนเราจะใช้เป็นโซนี้เลยแล้วก็ส่วนตัวอื่น เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนโซ อ่ะ เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะเราแค่เอาโซที่แบบ buff damage ใส่เพิ่มเข้าไปให้พวกมัน แค่สองอันแค่นี้เลยตัวแบกก็คืออุ่น มา ที่จริงถ้ามีอิโนเอะมาเนี่ย มันก็น่าจะไต่ได้ดีสบายกว่านี้อยู่เพราะว่ามันเป็นตัวฮิวอะไรด้วยไงมาเดี๋ยวเราเอาไปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวนะ ก่อนนั้นเอ่อโอเคไปไม่มีอะไรละ ตัวอื่นก็เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นเอ็กต้านะตัวประกอบ <laughs> เป็นตัวประกอบซะส่วนใหญ่ส่วนมากเราจะใช้อุ่นเป็นหลักแล้วก็มี buff ของเอ่อปาเลสึ buff เมื่อตายของปาเลสึแล้วก็มีโซที่ใส่ไปเพิ่มสองอันอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ ก็เธอแรกอยู่ที่สองล้านสาม ตัวละครที่เราควรเก็บก่อนเอ่ออันนี้สร้างโล่สร้างโล่ยังไม่ปวดหัวเท่า ติดแช่ ถ้ามันติดแช่แข็งนี่ก็คือนะ ลำบากเหมือนกัน ตีตีตีไปตีตีตีเข้าไป โอเค ห้าล้านสวยๆ หอหลักอะ หอหลัก เอ่อ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าหอชั้นนี้มัน ว่าถ้ามันไปต่อไม่ได้เราจะไปเล่นหอหลักให้ดู หอหลักผมเล่นจนแบบเหลือแค่ เหลือแค่รับการโจมตีปกติสองครั้ง เหลือแค่ถ้าเรารับการโจมตีปกติได้สองครั้ง ถ้าอุนรับได้สองครั้งก็คือ turn ถัดไปสวน ulti เอ่อ ประมาณ ulti น่าจะเป็นรอบที่สาม ulti รอบที่ไม่แน่ใจว่ารอบสามหรือรอบสองนะ ก็คือศัตรูตายเลย แต่ว่า แต่ว่าอุนมันทนไม่ไหว อุนคือแบบไม่ไหวแล้วลูกพี่ <laughs> ก็คือเหลือแค่สองทีสุดท้ายอ่ะ เหลือซันตัวหลังของมันจะเป็นไวจิโกะ แล้วก็เป็นซันเงสึหนุ่ม แล้วก็เป็นไวจิโกะ มันเหลือแค่ซันเงสึหนุ่มกับไวจิโกะอย่างละที ถ้าเรากันได้คือชนะ แต่ว่าไม่ไหว ไอ้ไวจิโกะเนี่ย มันเหมือน damage มันไม่ลดอ่ะ เหมือน เหมือนป้าเลสึตายแล้ว damage ไวจิโกะมันไม่ลดอ่ะ ซันเงสึหนุ่มที่เป็นหัวหน้าด่านเนี่ย ที่รูปละครตัวละครมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วมันเป็นหัวหน้าด่าน ตีเบา ตีเบากว่าไวจิโกะประมาณ สามถึงสี่ เท่า ไวจิโกะตีแรงแบบแรงมาก อันนี้ก็โดนไปอีก โอ้เวรกรรม ไวจิโกะแม่ง ulti ทีละ สองสามแสน เอ่อ ซันเงสึหนุ่ม ulti แค่ สองหมื่น มันห่างกันมาก เหมือนมันไม่โดน buff ลด damage อะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นอะไร เดี๋ยวลองตีนี้ไปก่อน เดี๋ยวท้ายๆคลิป เดี๋ยวเราไปตีนู้นให้แล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปลอง test ให้ดู เดี๋ยวจะเปลี่ยนแบบ full set ที่ผมเอาไว้ลงเลยนะ มา ผมว่าเลย เลยคิดว่าแบบต้องน่าจะต้องอัพอีกนิดหน่อยถึงจะผ่านได้ ปั๊บ อ่า ผมว่าน่าจะมีอยู่หยิบ อืม เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ติด skill ย่อย เออไม่เป็นไรหรอกไป ผมว่ามันน่าจะมีแค่หยิบมือหนึ่งนะ ของเซิร์ฟเราที่เขาผ่าน หกร้อยยี่สิบ ได้ น่าจะมีอยู่ไม่กี่คนน่ะ ซึ่งแต่ละคนที่เขาผ่านนี่น่าจะเป็นแบบตัวระดับ top top เหมือนกันน่ะ ขนาดของผมเนี่ย ผมว่าผมก็เติมแค่ระดับกลางนะ เราไม่ได้เติมแบบเติมหนักขนาดนั้น เราแค่ระดับกลางๆ พอไปไหวเติมแบบไม่ได้เดือดร้อนอะไร ก็มันก็ตันอยู่ประมาณเนี้ย อุนผมก็แค่หกดาว โอ๊ยทำไมมันแรงอีกวะ อุนผม อ้าวเวรกรรมตาย อุนผมก็หกดาวเลือดล้านหนึ่ง เลือดล้านหนึ่งก็ยังเอาไม่อยู่นะ ยังยับเหมือนกันอะ มันต้องอัดขึ้นไปอีกอะ อัดอัตราลด damage เพิ่ม อัดอะไรเพิ่มอย่างงี้นะ เมื่อกี้มันไม่ติด skill ย่อย เดี๋ยวเอา skill ย่อยให้ด้วยเลยแล้วกัน จะได้ผ่านไป เดี๋ยวต้องรอดูเนลกับ อ่า อิโนเอะ วันเสาร์ก่อน โอ้แต่ว่าก่อนจะปั้นสุดก็น่าจะอีกนานเหมือนกันอะ แต่ไม่เป็นไร ผมชอบกิจกรรมคืนหยกตรงที่ว่าผมสามารถใช้จ่ายได้แบบสุรุ่ยสุร่ายมาก <laughs> เราสามารถใช้หยกเท่าไหร่ก็ได้โดยไม่ต้องคำนึงถึงอะไรเลย มีเท่าไหร่ใช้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 ไปให้หมด แน่นอนว่าตัวละครครบแน่นอนอีกสามตัว แต่ว่าผมจะเลือกปั้นแค่ อ่า เราจะปั้นแค่นิวกับอิโนเอะสองตัว ลูเคียผมไม่น่าจะไม่น่าจะปั้นนะ ส่วน คิมจอก็กะว่าจะเอาแค่ขำๆไว้แค่นั้นแหละพอแล้วไม่ได้อะไรมาก ก็ยังไม่ได้ไปหายืม ไอ ดี ของคนที่เขาแบบหกเจ็ดดาวเลยนะ ก็มีมีหลายคนเลยที่เขาหกเจ็ดดาวแล้ว ที่แบบมาคอมเมนต์ของเราอย่างเงี้ย เออ ก็ถ้าใครสนใจนะ ก็ทักมาทางเพจหรือเฟซส่วนตัวก็ได้ ขอแบบตัวไหนก็ได้ในสี่ตัวเนี้ย เอาหก หกถึงเจ็ดดาวอ่ะ เออ เดี๋ยวจะมาทำการรีวิวแล้วกัน เพราะว่าส่วนตัวแล้วก็คง ไม่ได้อัดถึงขนาดนั้นนะ หกเจ็ดดาว ผมอาจจะอัดแค่สักสี่ห้าดาวอะไรวะเนี่ย แล้วทำไมมันตีแรงจังเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะอัดถึงห้าดาวหรือเปล่า เพราะว่าวันเสาร์สุ่มไอ้พวกนั้นแล้ว สามตัวเสร็จปุ๊บ เราก็จะสุ่มฮาริเบลอีก แต่ว่าแยกคลิป แยกคลิปอีกอันหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วมันจะหมดค่อนข้างเยอะ แต่ฮาริเบล ฮาริเบลใช้แต่หยกสุ่มอย่างเดียว ไม่ใช่หยกสิ โทเค็น เออ ผมมีโทเค็นอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าอัน เราจะใช้อันนั้นสุ่มฮาริเบลอย่างเดียว ฮาริเบลก็กะว่าจะเอาแค่สองดาว ประมาณสองดาวไว้ ต้องดูสัมพันธ์ก่อนว่ามันควรค่าแก่การ ผมไม่ได้กะจะปั้นฮาริเบลอยู่แล้ว เราจะเก็บไว้แบบเอาซันหนุ่ม ไอเซนอะไรพวกนี้นะ ก็อาจจะมีตัวไหนสักตัวที่เจ็ดดาว อ่า ต้องรอดูก่อน เพราะว่ายังไม่มีแปลนเหมือนกัน อันนี้เราควรเก็บตัวนี้ก่อนแล้วกัน อุราฮาระมันตีไม่ตาย มันเสมอทางกัน ผมอยากจะทำเจ็ดดาวสักตัวหนึ่ง แต่ว่าต้องดูก่อน มุเงสึก็ดีนะ มุเงสึ ไอเซน ไอเซนผีเสื้อ ไอเซนดักแด้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่มุเงสึเนี่ยมัน มันตีแรงมากอะ แล้วทำไมมันถึงตีแต่แนวล่างก็ไม่รู้นะ ปั๊บ ปั๊บ แล้วคือแบบตี ตีแรงมาก ไอ้นี้ไม่แน่ใจจะรอดปะนี่ ปั๊บ ฟันเข้าไป เฮ้ย อย่าตายนะ โอเค สวยอยู่ ก็เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงนะ ว่าตัวไหนจะจัดเจ็ดดาว ต้องมีสักตัวไว้ประดับบารมี ไอ ดี หน่อย เพราะตอนนี้ ไอ ดี ผมตัวหลักๆก็มีแค่หกดาวนะ เราไม่มีถึงเจ็ดดาวหรอก เนี่ย ในหอหลักอ่ะ อุน อุนโล่ขนาดนี้แหละ อุนผมโล่ประมาณเนี้ย โดนตีสองทีตาย เอ้ย โดนตีประมาณสามทีมั้งโล่แตก <laughs> ตาย ไม่รอด ขนาดดูแบบโล่หนาๆอย่างงี้นะ แต่ว่าโดน ตีแบบแรงแบบแรงจัดมาก มาชั้นสองร้อยหกสิบ อันนี้ก็ โอ้ นี่สปีดศูนย์ เราได้เปิดก่อนก็น่าจะพอไหวอยู่ มา น่าจะไปเรื่อยๆ ถ้ามันไม่มีติดตรงไหนก็น่าจะถึงสิบด่านอยู่นะ อันนี้ เดี๋ยวเราขอรีเอาไป skill ย่อยก่อนแล้วกัน ให้ติด skill ด้วย ให้ <laughs> ติด skill ย่อยด้วยยิ่งดี จะได้แบบเก็บศัตรูได้ตัวหนึ่ง ก็จะมีโรสใช่ไหมที่เป็นสายทักษะ ไอ้สองตัวล่างมันสายโจมตีเราตีไม่เข้าอยู่แล้ว มา มาเข้าไป โอ่งเข้าไป เก็บไปที่โรสก่อน ตี ตีมัน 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 ตีเข้าไป ไม่ตายด้วย ปั๊บปั๊บตายไหมป้า ตายตายไป โอ้โห เหลือนิดเดียว ติดตายเกิดของเนล ไอ้เนม อืม ติดสตันอีก อะไรเนี่ย ลองดูก่อนนะว่ามันจะรอดหรือเปล่า โอ้นี่เราต้องโดนตีปกติสองทีเหรอ ตีไป ตี ตีเข้าไป อ่ะ เอามาพาดสักตัวสองตัวดิ นั่นไง เออ เป็นไงล่ะ ตีพวกเดียวกันด้วย อือหือ แนวหน้ายับยับเลยว่ะ โป่งเข้าไป รอดปะเนี่ย เฮ้ย ไม่น่ารอด โดนสตันอะเวรกรรมมาก แล้วเมื่อกี้มันตีปกติเนว เอ้ย มันตี skill ย่อย เมื่อกี้เนวก็ stun อีกแล้วนะ ต่อให้รอดได้เราก็โดนตีฟรีอีก turn หนึ่งอยู่ดี เสียดาย เสียดาย เอามา ไปต่อ ไปต่อ รีกว่าจะตี skill ย่อยก่อน ขนาดตี skill ย่อยแล้วมันยังไม่ตายเลยอะ อ่ะ อ้าว นั่น ติดพัวพันอีก เวรกรรม เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวเราลองแบบไม่ต้องติด skill ย่อยดูนะ เพราะติด skill ย่อยแล้วมันก็ยังไม่ตายเลย มันต้องติด skill ย่อยแล้วติดคีย์ถึงจะตาย ถ้าอย่างนั้นก็ ไม่ ไม่ต้องหวังเลย อีกแล้ว อะไรอีกเนี่ยเนี่ย ทำไมมันติดถี่ยังอะ เวลาเราเล่น เวลาเราเล่นไอเซนอะ ทำไมมันไม่เห็นจะติดเลยวะ โอกาสติดแบบ หนึ่งในยี่สิบอะ เอาจริงๆหนึ่งในยี่สิบไอเซนเราเนี่ยอีกแล้วดูดิ สามทีติดแล้วเนี่ย อะไรของมันเนี่ย ที่ตอนกูเล่นทำไมมันไม่เห็นจะติดเลยวะ พัวพันเนี่ย โอกาสติดสถานะ โอกาสติดสถานะของบอทนี่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> โอกาสติดของเรานี่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เผลอๆต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ อีกนะ เฮ้ย โรสไม่ได้ใช้อันติ อ่า นี่ไม่ได้ใช้อันติ เราควร ไอเซนไม่แน่ใจว่ามันได้ใช้อันติหรือเปล่านะ แต่ว่า อ่ะ โรสมันอันติเดี่ยวไม่เป็นไร ปั๊บ ปั๊บ ตีเข้าไป ตีเข้าไป ตีขี้ไหม ไม่ติด ไม่ตายด้วย ใส่ป้านู่นน่ะ ไม่ใส่ด้วย เป็นไงล่ะ ติดบล็อกก็ยังดี มา ทิ่มเข้ามา ขี่ไม่สตัน ปั๊บปั๊บปั๊บ พอไหวอยู่ เออพอไหวอยู่ ตีตีตีเข้ามา น่าจะไหวนะ อย่าติดนะพัวพันเนี่ย โอเค สวย มา ดูกันว่ามันจะไหวหรือเปล่า โอ่งเข้าไปล้านหก อ่า เราควรเก็บไอเซนก่อน ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเค ลิซ่าน่าจะพอไหวนะ โอเค ไม่เข้า ตีมา ไป ตีธรรมดาพอ ปรับ สองล้านหก ไปต่อ เก็บเศษแดงกันไปฟรีๆ ชั้นนี้ก็จะเป็นอุนเป็นเนล แล้วก็นอยโทล่าปลดดาบ น่าจะต้องเก็บเนลก่อน ไม่ติด skill ย่อย เอาใหม่ แต่มันมีโล่ด้วยไม่น่าจะตายนะ มา มา ติดไหม โอเค ไม่ติด ตึ๊ดตึ๊ด ต้องติดแล้วจังหวะนี้ ปั๊บ โอเค เราก็จะเล็งไปที่เนลก่อน โอ้เข้าไป เพราะอย่างน้อยถ้าเราตี อ่า ตี skill ย่อยไม่ตาย แต่ turn หน้าเราใช้ ulti มันก็น่าจะตายแน่นอนแหละตัวหนึ่ง แล้วเราก็ค่อยไปเก็บตัวอื่น ปั๊บ เนี่ย โหตีหกตัวเลยป่ะนี่ ตีเข้าไป โอเค ป้าได้สื่อตายก่อนตัวแรก แถวหลังก็จะได้ถือขึ้น เอาไม่ตายด้วย เนี่ย อะไรคือมัน stun แต่อุ่นเนี่ย ทุกรอบเลย ปกติแล้วมันต้องสุ่มไม่ใช่เหรอ ใช้ ulti ใส่แถวตัวไหน ถ้าตัวนั้นตายก็แถวตัวนั้นใจนี่ แล้วมันก็ใช้ใส่แถวล่าง แล้วกูก็โดนตีปกติฟรีสอง turn ไหวปะเนี่ย นั่น โดน โดนหวดเป็นลูกขนุนเลยไหมล่ะ นั่น เฮ้ย เฮ้ย ฮัลโหล <laughs> ไอเนียวนี่มันกวนตีนจริงๆเลยว่ะ เอ้ยเนาะ มาเดี๋ยวลองตีแบบไม่ติด skill ย่อยด้วยนะ ว่าจะผ่านหรือเปล่า เอาจริงๆจะติดหรือไม่ติดแม่งก็อยู่ที่ดวงอยู่ดี เฮ้ยเนาะ โอ้โห แล้วชื่อแบบ ชื่ออุนนี่มาเต็มมาก มูชิเอราโก อุนคิอล่า อ่า ถ้าอ่านผิดขออภัย ใช่ไหมมันไม่น่าจะผิดนะ มูชิ มูชิหรือมูซิสักอย่าง มู น่าจะเป็นมูชิมากกว่า มูชิเอราโก อุนคิอล่า เพิ่งเคยได้ยินนะเนี่ย อะไรก็ได้อย่า stun อุน โอเค น่าจะไหวอยู่นะ มา แล้วอุนคิโอล่าบอทในในหอคอยเป็นตัวที่ ulti แรงมาก ulti แม่งแรงกว่าของเนลอีกอะบางบางชั้นน่ะ แรงแบบแรงจัดเลย เหมือนหอหลักที่ผมเคยเจอถ้าใครดูคลิปมา มันจะมีหอ มันจะมีชั้นหนึ่งอะที่อุนแม่ง ulti ทีละสามล้านอะ มา ในเวลาสวนคืนแล้วไม่ติด skill ย่อยด้วยนะเรา อ่าไปโอเคได้อยู่ เอ่อ แล้วเก็บตัวล่างเนี่ยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว ปรับปรับตัวบนยังไงมันก็ต้องติดตายเกิดอยู่แล้ว ช่างมันไปก่อน โอเค ไม่เข้า ฮ่าฮ่า เขาเรียกอะไร จะเรียกมีดหรือเรียกเคียว เคียวทื่อๆของนายนะเอาฉันไม่ลงหรอกนะ โป่งเข้าไป เป็นแค่อันดับห้าจะมาสู้กับอันดับสี่หรือ ขวนเข้ามา ปับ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 สี่พัน โห เบาหวิว เบาหวิว อันนี้ไม่ต้องใช้ เออ มันก็ใช้อันติไม่ได้ละไป ตายตายไปซะ ไปต่อ อันนี้เราน่าจะต้องเก็บ ไอ ซาโดะร่างร่างสองก่อน ซาโดะ เอส เอส อาร์ เพราะว่ามันมีสะท้อน เผลอๆเดี๋ยวอุนตีมันจะตายเอง เนี่ยโอเคได้อยู่ skill ย่อยด้วย ถ้าศัตรูเป็นสายโล่น่าจะตายอยู่ น่าจะโดนตีตายอยู่ เพราะเราชนะทางด้วย ปั๊บ ปั๊บ ตีเข้าไป ตีเข้าไป ขอให้มันตายแล้วกัน ไม่ตายวะ โป่งเข้าไป โอ้โห เอ๊ะ นั่นไง นั่นไง แบบเดิมเป๊ะเลย แม่งเล็งแต่แถวล่างจริงๆว่ะ เผลอๆมันเล็งแถวอื่นก็จริงนะ แต่ว่าสตันนั่นก็โดนสตันที่อุนอยู่ดีอะ อุนนี่เป็นตัว ดูดทุกอย่างจริงๆว่ะ ครับ อันนี้ไม่ต้องติด skill ย่อยนะ ขี้เกียจรี <laughs> ขี้เกียจรีแล้ว อันนี้สองตัวหน้ามันใช้ ulti ไม่ได้ มีแค่ซาโดะติดช้าไหม ไม่ติด ปั๊บปั๊บ อื้อหือ ทำไมไม่ติดคีนแต่รอบที่แล้ววะ อัพ ตีมา อัตราสะท้อนทั้งทีมไป โอเค เซโร่ ยิงเข้าไป เหลือตัวเดียวด้วย ไหวปะเนี่ย เฮ้ยผมว่าไม่น่ารอดนะ เพิ่มแล้วมันเลือดอยู่แค่เนี้ย ปาอันตีไปปุ๊บ อ้าวทำไมมันใช้อันตีได้สองรอบวะ เอ้ยมันเป็นคนละตัวด้วยว่ะ เอ่อ เวลาอุน เดี๋ยว เดี๋ยวคอยดูนะ อุนใช้อันตีไป ผมว่าโดนสะท้อนตายเองแน่นอนเลยว่ะ เลือดเราเหลือแค่เนี้ย เผลอๆไม่ได้ตีด้วยเนี่ย นั่นไง โอ้ no เรามีตัวไหนที่มันเพิ่ม buff damage อีกปะ อืม อันนี้ลด damage ไม่ ไม่มีเว้ย เหมือนอุ่นถึกไม่พอ เอาจริงๆมันถึกนะ อ๋อ เดี๋ยวรีเอา skill ย่อยด้วยดีกว่า ในเมื่อเมื่อกี้ลองแล้วว่าเราตีแชทไม่ตาย นอกจากมันจะติดคี แล้วโอกาสติดคีมันก็ค่อนข้างน้อย จะให้รีทั้งติด skill ย่อยทั้งติดคีด้วยคงเป็นไปไม่ได้ ผมว่าน่าจะเก็บไอตัวสองตัวบนน่าจะง่ายกว่า จำไม่ได้ว่ากันเทนใบมัน เอส เอส อาร์ หรือ เอส อาร์ แชท เอส อาร์ แน่นอน แต่กันเทนใบมัน ulti โดนสองตัว เพราะฉะนั้นแล้วเราน่าจะต้องเก็บ กันเทนใบก่อน เดี๋ยวเผื่อมัน ulti แล้วมันโดน แถวล่างแล้วมันจะโดน อุนเคียวร่าไปด้วย เดี๋ยวมันจะ โอกาสชนะมันจะลดน้อยลงเข้าไปอีก อ่า เอ้ย อ่า แถว ไอตัวล่างมันใช้อันติไม่ได้ด้วย ไม่เป็นไร เอ้ย ไม่ใช่ไม่เป็นไรสิ ดีด้วยซ้ำ ปั๊บ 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 ตายไหม ไม่ตายว่ะ นั่นไง แถวล่างด้วย เวรกรรม อย่าสตันนะ <laughs> เอาจริงๆนะ เป็นเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ย เออ เป็นไรนักหนา ฮัลโหล เนี่ยเราที่ทรงดีๆหน่อยก็เป็นอย่างเงี้ย โห แล้วก็โดนตีปกติสองรอบจะรอดได้ไงเนี่ย รอดไหมเนี่ย ปั๊บ ปั๊บ น่า โห เลือดไหลตายว่ะ แรงจัดเลย แรงจัด ไม่ติด ต้องลุ้นให้มันติดขี้ เอ้ย เดี๋ยวเราลอง ลองเป็นแชทบ้าง ตีไอตัวกลางบ้าง ว่ามันจะตายหรือเปล่า ซาโตะ ยาสึโทระ มา ลองตีต่อ ตีต่อ มันก็ไม่ได้ชิลนะ เอาจริงๆ หอ หอชั้นสูงๆ ต่อให้เราสามารถเล่นผ่านมันได้ก็จริง แต่ว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นอะ มันก็แบบตึงๆอยู่อะ และยิ่งเป็นหอเต่าคือแบบ มันถึกก็จริงแต่ damage มันก็ไม่ค่อยมี ผมว่าถ้าอิโนเอะเนี่ย น่าจะ work อะ ถ้า ถ้าเราได้มา อิโนเอะมายืนคู่กับเนลมากับอุนเคียวล่า ผมว่าน่าจะ work อยู่ แต่ว่าเราไม่มีไง มันยังไม่ให้สุ่มอ่ะ มันยังไม่วันเสาร์อ่ะ อีกสองวันนะ วันศุกร์วันเสาร์อีกสองวัน จัดเต็มแน่นอน ผมว่าน่าจะมีสักห้าหมื่นหยกอะแต่ว่าเราจะสุ่มเท่าไหร่ อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าผมต้องเก็บหยกไว้ด้วย จะให้สุ่มหมดห้าหมื่นก็น่าจะค่อนข้างเยอะไป เพราะเราจะต้องใช้ซื้อ stamina ซื้อหินไปสุ่ม rune เนี่ยแม่งก็ยังไม่ตายอีก เพราะฉะนั้นเราจะใช้เท่าไหร่ก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงก่อน มันเป็นอะไรนักหนากับอุนคิโอล่ากูเนี่ย ฮัลโหล โอ้โห โป้งเข้าไป ตีเข้าไป มาบ ต่อยต่อยมา เออ เออ เอา เอาเข้าไป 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 เอาภาพค้างอีก เอา มันกวนตีนไปเนี่ย โอ้โห แล้วรอบนี้อีก ไม่น่ารอดหรอก กดออกเลยดีกว่า แม่งเหลือ turn ตีปกติอีก มา ไหนๆ skill ย่อยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรแล้ว เดี๋ยวเรา เล่นไปเลยแล้วกัน รอ รอลุ้นให้มันไม่โดน stun อ่ะ เพราะเมื่อกี้ skill ย่อยลองหมดทุกตัวละ ตีสามตัวแม่งก็ไม่มีตัวไหนตายสักตัว เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ เลือกเอาแล้วกันเราจะตีตัวไหน ตีตีไป skill ย่อยติดไม่ติดก็ช่างมัน ตอนนี้ไม่ต้องลุ้นตีตายแล้ว ลุ้นให้เนลมัน ulti แล้วเราไม่ stun ก็พอ มันยังจะพอมีเออเนี่ย เออเนี่ยตายอยู่ ทำไมไม่มาตายตั้งแต่รอบที่แล้ววะ เออ อย่างงี้สิค่อยน่าคุยหน่อย นะ ถ้าเราไม่หวังเราก็จะไม่ผิดหวังใช่ไหม ไอ้ไม่คาดหวังสิไม่ใช่หวัง เขาต้องเรียกว่าอะไรนะ ไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวังใช่ไหม ต้องเป็นอย่างนี้สิ มา อย่ามีอะไรแปลกๆมานะ ปั๊บ ปั๊บ ทีนี้เราก็มาลุ้นกันว่า เราก็มาลุ้นกันว่ามันจะโดนสะท้อนตายหรือเปล่า แต่ดูจากสภาพแล้วผมว่าตายแน่นอน นั่นไง อาบเข้าไป ล้านสองโดนสะท้อนไปกี่แสนวะเนี่ย เพราะเวลาปาอันติไปปุ๊บต่อให้เรามีโล่ เมื่อกี้มันเลือดเออมันโล่เด้ง แต่ว่ามันโดน damage เพราะฉะนั้นแล้วมันมีโล่ไม่เท่าไหร่ ผมว่ามัน ไม่ไหวว่ะ ไม่ไหว ไม่ไหว มาเดี๋ยวเราไปลอง อืม เอาจริงอยากอัพโซไอเซนให้เป็นห้าดาวมาก ขาดอีกสี่สิบ ขาดอีกสี่สิบเศษแดง แต่ว่าเราไม่ควร มีอยู่สามร้อยเจ็ด สามร้อยเจ็ด เดี๋ยวใช้กับไอ้สองตัว สองตัวนั้นอีก ใช้กับสองตัวนี้ไม่ใช่จะตีไปตัวละสองร้อยกว่าเลยเหรอเนี่ย ใช้กับนี่อีก เนลอีก เอ้ยแต่เนลมันสามดาวนี่หว่า สามดาว สองดาว อีกอย่างมันสัมพันธ์เดียวกันใช่ไหม เห็นเขาบอกว่ามันสัมพันธ์เดียวกันอะ เอ่อ นี่สัมพันธ์กับตัวนี้ อิโนอิ อิโนอิน่าจะสัมพันธ์กับลูเคียด้วยมั้ง อืม ยังไงเราก็ต้องมีครบทุกตัว ช่างมันก่อนเดี๋ยวเราค่อยคิดทีหลังแล้วกันนะวันนี้เอาไปประมาณนี้ก่อนส่วนหอหลักก็ ค้างไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเอาเป็นคลิปหน้าคลิปนี้เหนื่อยแล้วเบื่อ เบื่อ เล่นแล้วเบื่อหัวร้อนก็ใครดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถไปดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม